ครับอาจารย์เราวัดมา มีใส่งามๆเลยครับปลาตะลุมครับผม ส่วนมากก็จะเป็นปลาโยนครับผมวัดทั้งคืนครับผม บ่มีเหงาเลยพี่น้อง
รายการใหญ่ดิ อาจารย์ไม่ต้องกลับ
ครับสวัสดีครับผม
ได้เดียว
อ่ะ ครับสำหรับวันนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาตกปลากดครับผม อยู่ไอ้ป่ายางตะลุมครับผม มีหยังสิบอกไอ้ผู้ที่เพิ่นสิมาบ่ครับ
คันบ่เข้ามื้อนี้ก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเบิ่งน้ำคันบ่เข้ามื้อนี้ บ่แม่นตะหลุม
แม่นบ่ครับ
แม่น
ไอ้ว่าสิบ่มาแล้วก็บ่ได้แม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับต้องมาครับผม
แต่ว่ามากะคันไผมาอีก จัก30นาทีพุ่นละพุ่นละท้ายเพิ่นเบิ่งกันทั้งพุ่น พุ่นละอวยหน้าไว้พุ่นพุ่น
เดี๋ยวผมให้เบิ่งนี่ครับ
เออพุ่นละพุ่นพุ่นละ
เปิดเลยครับ
เขามาพุ่นสุดๆทั้งพุ่นพุ่นละ
ระยะทางกี่โลนะลุงยังว่าง
ประมาณ 50 เมตร
นี่ครับประมาณ 50 เมตรครับผมแต่ว่า
ได้หมด ขยันหน่อยขยันหน่อย
สายนานี่แน่นเลยครับ
ต้องขยัน
ครับเดี๋ยวให้เบิ่งไอ้เจ้าของพื้นที่ครับผมหรือว่าเจ้าของฝายครับ
ต้องเข้า
ต้องขยัน
เหยื่ออะไรนะลุง
ของฝาย
นะ
เหยื่ออะไร
หาชัย
อาจารย์หาใช่
นี่นะครับโหดขนาดนะผมมวยเก๋าเลยครับ
เก๋า
แต่ปรากฏไม่ต้องเข้าประมาณ 30ตัดแต่ก็สิพอกัน
ไอ้ลุงเอาเหยื่อมาโฆษณาหน่อยปะ
ไม่ตอนนี้ยังเป็นงานก่อน
อ๋อเดี๋ยวรอชมผลงานเนาะ
งานก่อน
นี่ครับ
มึงเอารอบมาก่อน
อ่ะนี่ครับอาจารย์โตก็มาครับผมนี่ครับ
จะโตมา
เป็นยังไงครับเมื่อคืน
โอ้ย
นี่ครับ
ไปยอด
<laughs> สำลีของผมอ่ะกระปุกนึงเกือบหมดนะลุงไม่ได้ปลายโยนอ่ะสับทั้งคืนนะครับ โหดมากแต่ลุงเราใส่มามได้ครับที่หน้าแล้วนี่ครับ
วันนี้ รอลุ้นรอลุ้น คืนนี้มีผลอยู่
ไม่ได้ปลาช่างมันครับ
หามันแน่คืนนี้
<laughs> ว่าจะได้ออกได้ครับ
ได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านได้แล้ว แกโทรตามแล้ว ผมยังไม่ได้ตกเจอคุณเขียวหักคอ คอพับเลย
นิยมไทยนิยมไทย
<laughs> มาใช่โดนน็อกเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
อาจารย์มหาชัยเจอนิยมไทย จอดเลยบอลแลนเลยหล่อบอบุญเลย
<laughs> อ่า
กลับบ้านได้แล้วเมียโทรตาม รีบกลับ
เดี๋ยว
ไม่มาได้จริง เราเท่าไร เท่าไรต้องหล่อ เราก็เดา ใจ โอ้ย กระโดดแล้วปลา
นี่ครับมาเลยครับ
เอ๊ะเมียนปลาขาวมาลุ่นติโก้
โอ้ มีอาจารย์ดีเนี่ย
จะเบิ่งหมูยาง
หัวเราะเดี๋ยวได้ โอ้ยหัวเราะอาจารย์แบบ
ไล่ของไงครับหมูยาง เออ
ตัวสวยเยอะเออ
นี่นั่งตกตรงนี้เมื่อคืนได้ตัวสวย
สี่ห้า สี่ห้าลายนี่เลยออกเลย ป้าด้านหลังถ้ามันได้ตัวใหญ่มันไม่ใช่30 โลวะ
อ่า
มันไม่ใช่รุ่นนี้นะรุ่นนี้เลยนะ
อ่า
ยิ้วหน่อย
มันน้อยหรือปลาขาวชนสาย ไม่ใช่ปลาขาววิ่งชนสายบ่ ไม่รอดวันนี้กลางวันเนี่ย
ถ้าคนไม่หวานแหไง
ก็ไม่มีใครหวานน้องมีแต่ตาทรายคนเดียวมาก็จับล็อกแขนล็อกขาไว้ห้ามหวานเด้อบางที
บอกกลางคืนไม่ได้ปลากันด้วยตรงนี้
รอด้วยดิ คือโมมือลายตึงอ่ะ ไปลุงใหญ่กลับบ้านผมยังไม่ได้ตกปลาเลยมาแต่เมื่อคืนบ่าย 3อ่ะ เบ็ดยังไม่ลงน้ำเลย ไอ้ตกด้านหลังไม่รู้ตกเอาอะไรหรอกกูขี้เกียจ นอนดีกว่า
มันขวาดจะรอดหลังเออ
น่าจะโจลงตรง ยังไง จุดไรรูดอ่ะ โอ้ พี่ นี่มานี่ ตกอะไรปลาขาวคนก็ตกปลากดมือตกปลาขาว
อืม โอ้
โอ้โหเข้าปากตัวเอง
อ่า ครับ
แถวนาตรงเนี้ยบอก เอา ไปแม่งใหญ่ๆพี่นี่ ขารถชนเชือกไปก็ตักแล้ว
ครับ เบิ่งปลาลุงด้วยครับ มีใส่งามๆเลยครับปลาตะลุงครับผม ส่วนมากก็จะเป็นปลาโยนครับผมวัดทั้งคืนครับผม บ่มีเหงาเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้ดูปลาอาจารย์มหาชัยอ่ะ <laughs> เป็นไงลุงนั่งดูแต่เขาวัดเนาะ
ครับ
เออนี่ครับปลาเราแล้วเราบอเซแล้วเราว่าดัดสันดานครับผม <laughs> เออลุง อาจจะของปลายนะลุงนี่ครับใครที่มาฟังปลานี่ ต้องไอ้ตอกคิ้วตอกบัตรกับเล่านี่เลยครับเลยอาจารย์มหาชัยครับผม มาตะลุงไม่มีเหงานะลุง
ครับ
เอออย่างน้อยก็ได้วัดปาโยนนี่แหละ
มันจะรู้ไม่มีเหงาดอกไอ้คนกับปลาเนี่ยเยอะ
ครับมามหาชัยครับผม สุดฤทธิ์เลยวะลุงเนี่ย
ครับ
ครับในเหยื่อก็ประมาณนี้ แต่ละอาจารย์แต่ละสูตรกับผมคือกันเลยครับ
หนาวโอ้โหดูมันเป็น
เป็นจังไดนะครับจ้า จ้าครับ
โอ้ผ่านเลย
มื้อนี้สิซุยบ่ครับ
ฮะ
สิแม่แก้มือบ่มื้อนี้
แก้
ครับ
บ่มาดอกสิอยู่นี่เลย
<laughs> สิอยู่นี่เลย
เออ
มื้อนี้จะได้ก็ต้องได้เหลี่ยมนี่เนาะครับนี่
แม่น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 
นี่ครับปลากินอยู่เหลี่ยมนี่เลยครับ
เออ
กินอยู่ไอ้คนที่หนึ่งคนที่สองนี่ครับหมองลุงเรานั่งเหลี่ยมบุญเลยครับพอดีไอ้เขามาเบรกเรา <laughs> จอดเลยครับสำหรับเมื่อคืน ไม่ได้ปลา
โอ้เดี๋ยวอาจารย์ต้องเราแกงน้ำบ่อป้าน้ำเดี๋ยวแกงก่อนมัน
มื้อนี้สินั่งหม่องใดครับ
ฮะ
มื้อนี้ <laughs> นั่งหม่องใดครับมื้อนี้
ลงนี่แล้วนี่
นี่เลยครับพากันเป่าอยู่นี่เลยครับแต่ว่ากลางเวทนี่กินเท่เลยครับเนี่ย เป็นวาได้ครับ ว่าน้ำนี่งามครับผม น้ำนี่งามเองครับ น้ำก็ดันขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล้วก็น้ำก็แห้งครับผมเดี๋ยวเนาะ ลุงตาตูบ่นั่นลุง เนี่ยทีมงานตาตูบ่ ฮะ เพื่อนเพื่อนนี่นะ เพิ่นว่าบ่ต้องไปป้าบ่กินเพิ่นนะ ตะลุงเพิ่นว่า ฮะ ว่า นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับผม เสียนตกปรากฏเลยครับ เมื่อคืนนี้บ่ต่ำกว่า50คนเลยครับแต่ละฝั่งนี่ครับ
ก็ขาวกับปลาเลี้ยงกัน
ไอ้เจ้าปลาซิวหลายบ่
เนี่ย น้ำเย็น
โอ้ปลาซิวหน่อยหลายเลยเจ้า ลุง ปลาซิวอย่างเยอะเลย
เดี๋ยว
กินเลยแหละลุงวันนี้น่ะ
จังเลยเหรอไอ้ก่อน จะสู้มากเปลืองเลย สู้แล้วหรอ
นั่นแหละลุงเอาช้อนตักเนาะ
เห็นกูเลยเหรอปัจจุบัน
ปลาซิวเกี่ยวแม่นบ่ครับ เนี่ยปลากำลังสิเริ่มเข้าได้ไหมเนาะ
โรงเรียนมา
อู้ เอาเป็นของให้เบิ่ง ครับเห็นแล้วครับไอ้เจ้าถอยเบิ่งเบิ่ง ปลาซิวนี่แม่เฮ็ดไปได้ที่ไหนมัน ปลา ไหนละวันแหนี่นะ เดี๋ยวคนให้ละวันนี่กันเลย บ่ได้ปลาได้เจ้าเอาปลาไปเห็ดสุกเนาะ ถือโคมหนึงนี่ถือคักบ่
ไม่ได้นะ เอาไปแล้วเขาหาเรา ไม่ได้เขา มาที่บ้านเลย
ครับอาจารย์ลองวัดก่อน
มาจากปราสาทวันนั้นเป็นแฟนเนี่ย
นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งไอ้ผลงานของเมทับครับผมเป็นจังไดครับ <laughs> นี่ครับเบิ่งปลาของอาจารย์ด้วยครับ
เดี๋ยวพี่ ครับของอาจารย์ครับอันนี้
อ๋อ วัดผู้เดียวเลยแม่นบ่ครับ
ผู้เดียวผู้เดียว
วัดตั้งแต่หัวค่ำครับผมว่าลายเราเนี่ยปลากินครับผม5 โล4 โลกว่าลุง
ของใคร
ของลุง
เออธรรมดาแอบซุ่มนี่
นี่ครับ โตโต้มาน้อยลุง
แอบซุ่ม
ไหนของมหาชัยครับ
ไม่
โอ้ยครับวันนี้เหลี่ยมเราไม่ได้นะลุง
ติดเลยวันนี้ เดี๋ยวไม่ได้ครับเหยื่อวันนี้เทสเหยื่อทำลีครับผ่านแล้วครับ
ก็ต้องยอมรับ นี่เลยครับ
ถ้าแกไม่อะไรครับเลยครับใจเย็นๆนะครับ
สำลีล้วนๆไหมล่ะอาจารย์
เกือบจะคลอดแล้วครับนี่จะเดี๋ยวจะคลอดให้ลูกศิษย์ลูกหาดูครับนี่
นี่ครับ อ่ะ
ทอดก่อนครับ
เดี๋ยวให้ดูปลา
ดู
นี่ครับมีแต่ใส่งามๆครับผม
อาจารย์เนี่ย ขัดตูด นั่งขัดตูดดู
มาแล้ววันนี้มาไหมลุงมาเนาะ
มา
ไม่มาไม่ได้เนาะผมก็ยังจะมาอยู่ลุง
ไม่ได้เรามาโอกาสในโอกาสครั้งนี้
นั่นเลยครับ
เคยไปดึงยาง
ถ้าวันนี้ไม่เข้า
ก็ไม่เข้า
พรุ่งนี้ก็ดึงยาง
ใช่ ก็ไม่เข้า
2 วันแล้วครับ
ก็ไม่เข้า
นี่ครับ2 มื้อแล้วได้ครับผมมาเฝ้าอยู่นี่ครับผม
เอ้า เกือบแตกแล้วกูชีวิตตกน้ำไม่วางเราก็กระเป๋าทำไมมันตกวะ
อ่ะ นี่ดูปลาผมอ่ะ ผมก็ได้อยู่ ผมนอนได้ครับนอนประมาณในตั้งแต่ตี 2เลยครับจนแจ้งครับผม ปลาใสสวยเลยตะลุงครับ นี่ครับ น้ำเข้าเหยื่อบ่เนี่ยนี่ครับ ปลาก็ใส่งามๆเลยครับเห็นไหมครับ โอ้ได้ครับตัวนี้ผมวัดเต็มหัวค่ำเลยครับพอน้ำเปลี่ยนลายปุ๊บลายบ่แม่นของเฮากะ เปลี่ยนกะ เปลี่ยนไปฟังเพิ่นแหละ ปลากะ ได้อยู่ครับประมาณโลกว่า <laughs> ได้จักโลครับของเจ้า
บ่ได้หอนพระตุ้มเลย
อ๋อสำนีเลยครับ
3-4 โต้นี่ละ
เดี๋ยวพอกันไปครับผมกับมื้อนี้มาอีกครับ